สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาสู่ห้องเรียนครูดีมกันอีกครั้งแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ที่หน่วยฝนจ๋านะคะ แต่วันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้เราจะมีเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของฝนกันนะคะ ประโยชน์ของฝนก็มีหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง ทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโต เมื่อฝนตกลงมาเป็นน้ำนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ดอกไม้เจริญเติบโต และเกิดเป็นผลผลิตให้มนุษย์และสัตว์ได้บริโภคกันนะคะ คนเราและสัตว์ก็เช่นกัน ก็ต้องการน้ำจากฝนเพื่อมาทำให้ชีวิตดำเนินต่อไป และจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตขึ้นด้วยค่ะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ธรรมชาติ โลกของเรามีดวงอาทิตย์นะคะ ให้แสงแดดและก็ความร้อนที่แผ่ลงมายังโลก เมื่อเกิดฝนตก ฝนก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็เย็นสบายขึ้นมากเลยค่ะ สาม สร้างแหล่งน้ำ เมื่อฝนตกลงมาก็จะเกิดเป็นแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล และมหาสมุทร แหล่งน้ำต่างๆเหล่านี้จะเป็นที่อาศัยของสัตว์ต่างๆ และให้คน สัตว์ พืช ได้ดื่มได้กินกันด้วยค่ะ ต่อมาคือโทษของฝน ฝนนอกจากจะมีประโยชน์ต่อโลกนี้มากมายแล้วนะคะ ก็ยังมีโทษด้วยเช่นกัน เรามาดูกันนะคะ ว่ามีโทษอะไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เจ็บป่วย เมื่อฝนตกลงมาจะมีความชื้น หากเด็กๆไปตากฝน หรือได้รับละอองจากฝน ก็อาจจะทำให้เป็นไข้หวัด หรือเป็นโรคต่างๆได้ เด็กๆต้องระมัดระวังตัวให้อบอุ่นตลอดเวลาในตลอดฤดูฝนนี้นะคะ สอง ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ถ้าเกิดพื้นที่ไหนนะคะ ฝนตกเป็นเวลาหลายๆวันและรุนแรง น้ำระบายไม่ทัน ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังขึ้นได้นะคะ บ้านของเด็กๆคนไหนเคยเกิดน้ำท่วมขังบ้างไหมคะ สาม เกิดโรคระบาดต่างๆ อย่างเช่น หนึ่ง โรคไข้หวัดใหญ่ เด็กๆคนไหนเคยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่บ้างคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ โรคไข้หวัดใหญ่ก็จะมีอาการมีไข้สูง น้ำมูกใส คัดจมูก ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ เบื่ออาหาร อาจจะมีอาเจียนแล้วก็ท้องเสียด้วยนะคะ การป้องกันก็คือไม่ไปอยู่ใกล้คนที่มีอาการไอหรือจามนะคะเด็กๆ เพราะเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายมากๆเลย อีกวิธีหนึ่งที่สามารถป้องกันได้ก็คือเด็กๆสามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ แล้วก็สมควรที่จะไปฉีดทุกปีด้วย โรคที่สองก็คือโรคฉี่หนู เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ โรคฉี่หนู และโรคนี้ก็มีพาหะคือหนูนั่นเองค่ะ โรคนี้นะคะสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายผ่านผิวหนังที่มีแผลหรือรอยขีดข่วน โดยการที่เด็กๆไปแช่น้ำอยู่นานๆ แล้วก็ขณะที่เราไปว่ายน้ำก็ได้นะคะ จะผ่านทางตา จมูก ปาก เชื้อโรคเนี่ยก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆจะต้องไปในที่ที่มีน้ำท่วมขัง ก็สมควรที่จะป้องกันโดยการใส่รองเท้าบูทนะคะ ต่อไปโรคที่สามก็คือโรคมือเท้าปากค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ใช่แล้วต้องเคยได้ยินแน่ๆเลย เพราะมีเพื่อนเราบางคนอาจจะเคยเป็นก็ได้ โรคมือเท้าปากก็เป็นโรคติดต่อเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่มือเท้าปากเนี่ยจะพบว่ามีแผลในปาก แล้วตามมือตามเท้าก็จะมีแผลเป็นตุ่มใส ถ้าเกิดว่าบางคนเป็นแผลเยอะๆ ก็จะทำให้เจ็บปวดมาก ทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียมากเลยนะคะ บางคนต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือเด็กๆสมควรที่จะกินอาหารที่ปรุงสุกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ โรคสุดท้ายโรคที่สี่ที่เรามักพบในฤดูฝนก็คือ โรคไข้เลือดออกค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ พาหะมาจากอะไร พาหะก็เกิดจากยุงลายนั่นเองค่ะ อาการของไข้เลือดออกก็จะมีไข้สูง ตัวร้อน ปวดหัว ปวดเมื่อย อ่อนเพลีย แล้วจะพบว่าตามร่างกายของคนป่วยเนี่ยนะคะ จะมีเป็นจุดเล็กๆ เป็นเหมือนจ้ำเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ถ้าเกิดเกิดยุงกัดเนี่ย แล้วมีไข้ เด็กๆต้องคอยสำรวจตัวเองด้วยนะคะ และทางป้องกันที่ดีก็คือ เวลาเด็กๆจะนอนก็สมควรจะกางมุ้ง หรือว่าทายากันยุงไว้นะคะ เพราะว่าในหน้าฝนเนี่ยยุงจะวางไข่เยอะมากๆเลยค่ะ สี่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อฝนตกลงมานะคะ ก็จะเกิดน้ำท่วมขัง แล้วก็พื้นถนนเนี่ยจะเปียกและลื่น ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่ เวลาขับรถให้ขับอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ขับรถเร็วจนเกินไป เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์และโทษของฝนแล้ว เข้าใจกันบ้างไหมคะ ทีนี้ครูมีคำถามให้เด็กลองคิด แล้วก็คุยกับผู้ปกครองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าโลกของเราไม่มีฝนตกเลย จะเกิดอะไรขึ้นคะ และถ้าเกิดฝนตกลงมาเยอะๆ จะเกิดอะไรกับโลกของเราคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะวันนี้คุณครูดีมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย